ครับรรยากาศส่วงเศร้าๆรับมาเบิง์ัว่าขมเมลูกเด้อราคา1 9 0่0หเกาพครับงัวตัวนี้ได้ลูกมานี่คือตัวที่สองครับเป็นลูกเพศเมียครับแม่สูงลอยสามสิบครับพี่น้องครับลอยสามสิบเกือบลอยสามหาครับนี่เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับเป็นลูกตัวที่สองลูกเพศเมียเด้อราคาหนึ่งหมื่นเก่าพันครับพี่น้องครับหมื่นเก่าลูกเพศเมียนั่นหนาเลยเอาหูไปซะก่อนครับ ่อนรุแม่ทกนก็ดได้นี่แม่แดงดีลูกแดงดีครับราคานี้นารุ่นครับซื้อเมื่อนี้แถมยาขาพยาธิบำรุงไห้นำเด้อครับเด้อเพราะว่าแม่มีหมักเห็บครับแล้วฉีดยาไห้หนำครับขาพยาธิบำรุงให้นนำเลยเมื่อเก่าเท่านั้นแม่อ่างนี่ดีลำเนาเนวาดูเพจเมียยางดีแขงขาดีเม็ดนมสีเตา ลูกเพดเมียเดอ้อนี่งัวลูกสองครับลูกเพลดเมียบึงเนี้ยครับน่าหน,นาเลยน่าหนา,นนานเลยย่นๆนนเลยครับนี่ครับต่างข้อบังคับหนาตาฮึกๆครับหนาตาฮึกนี่สุขภาพแข็งแรงดีทั้งเมีทั้งลูกครับราคาเมอนเกาทรงฟรี่สองรอยโลโคมนี่มีแถมสีดยาคาพยาบำรุงให้น้ำเดอ้อถ้าไคซื้อไปเดี๋ยวบรตั้งสีดยาให้น้ำไปเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาคุณพ่อคุณแม่หาหมอมาฉีดเดี๋ยวแถมให้ไปเลยครับถาซื้อโคมนี่ครับเล็บหญ้าดีทั้งแม่ทั้งลูกครับกินเฟืองดีกินห่ามดีนาเลี้ยงสุดๆง่วงหู้ดีครับหู้ดีเชื่องดีอยู่เล็บงามอยู่เล็บกับงามน่มกับซีเต่าคุณนน้ำนมยังเดือนดีเด้อครับเม่ครับ นี่ครับหาแนวนี้ไปเรียงครับราคาเบาๆแนวนี้ครับหมื่นเก่าเท่านั้นครับเลียงไปมีแต่ใดกับใดครับวันนี้ครับบ่งครับลูกหน้าตาเห็นเหี้ยนฮึ่งฮึกครับลูกประมาณสามเดือนแล้วครับอีกบ่โดนแม่ค้งสี่คืนครับโอ้ยโมดแดงกัดช่วงนี้มดแดงไฟลายครับฝนตก อาสนใจโท่มากครับทรงฟี่200โลพิกัดบ้านนวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของว่าเบาตึงครับโคมนี้นาเรียงครับมือนเก่าเท่านั้นทรงฟี่200โลแม่อีกบ่โดนคงสี่คืนแถมสีขาพยาบำรุ่งให้น้ำเอาจัดไปครับโปรโมชั่นนี้ครับเห็นชิปนี้กะโ่รมากครับพี่น้องครับโท่มากครับหาเบาตึงใดครับ งาแข็งแรงดีไม่มีปัญหายังครับปัวไปเลี้ยงกามีแต่ได้ก็ได้เพราะว่าฉีดยาให้แล้วตอนนี้เ่า่นฉีครับอ้าพี่น้องซื้อกะจังสีสีไทยไปนั่มครับนี่ครับแม่ลูกโคมนี่ลูกไว้ยสมเดือนได้ครับเพดเมียเด้อลูกเพดเมีย3มเดือนน้าดีครับน้าดีบรรยากาศสดๆครับส่วงเศร้าครับออกงอเบาตึงครับเศาวันทีหาแล้วครับ แม่สูงเกือบลอยสามหาครับงอหลูกสองยืนอยู่นี่แหละครับมีลูกมาแล้วซ้องโตเพศดำดีครับเพศดำดีแม่ขาดการดูแลจังน้อยเพราะว่าบรามีหยาเได้ช่วงนี้หยากลังปงครับหลายพื้นที่ไม่หยาเอาไปใส่หยาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับรลับรองว่าบดจอยขึ้นจังสีเด้ครับท้ามีหยากินงอสีดี คนเลือบดีคนเลียบดีแม่จมูกสีดำโบฉีบ,บแบงหูดียอู่เด้อครับงหูดีหูดีเชื่องดีนี่หูดีเชื่องดีน,ดงดนางามต้นละแม่ครับแม่นางามลูกนางามอ่าสนใจโทรหาเบ่าตึงครับส่งฟรีสองรโลแถมแถมยาขาพยรพ,พ,พยายบำรุงให้น้ำเด้อนี่ ซื้อไปเจังสิได้อ้วนได้เลี่ยมได้ใสตัวซื้อไปไมีแต่เลี่ยงกับเลี่ยงเลยบม่ต้องเฮ็ดยังอีก,อกเพี้ยนเอาอย่างเดียวบัดนี้หู้ดีครับโคมนี้หู้ดีสำหรับคลิปน,นี้ครับเราตึงประุมราดครับขอจบคลิไปไว้แต่เพียงเท่านี้คนครับโอกาสหน้าโอกาสหนพบอกันไหมครับสวัสดีครับผม